การเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว
เลยค่ะ อันนี้คือโอมนะ กับบิงซูของเรา เพราะว่าโอมอ่ะบอกว่าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันนะเขาก็เลยสั่งมาอย่างละสิบสิบสิบนะแต่ลืมคำนวณว่ามีเจ็ดคน
จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ
ไอโอมจะไปกางเต็นท์ที่ไหนเนี่ย ปีสุดท้ายแล้ว
จบแล้วสำหรับกีฬาสีปี สองพันยี่สิบสี่ อ่าพศสองห้าหกเจ็ด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
ตกใจกุญแจกุญแจตกใจ
พ่อมึงตกใจหน้าคุยไหมเฮีย
ไม่เคยเห็นประตูเหรอวะบ้านมึงไม่มีเหรอโอม
บ้านกู
บ้านมึงเป็นกระท่อมหรือเปล่าเนี่ย
บ้านกูเป็นฟรีไฟ
ลงไปหากุญแจ
น็อต
พี่น็อตพี่น็อตประตูเปิดได้เลยพี่น็อต
แล้วเฮ้ย ย่า ย่าเป็น แล้วปกครองผู้หญิง